สรุปข้อมูลการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ในระดับพื้นที่ 10 งานเด่น 10 ท็อป จังหวัดตาก ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านสะแกเครือหมู่ที่ 3 ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก
มีผู้ใหญ่บ้านชื่อนายสุชาติแก้วศรีนวล จุดเด่นของบ้านสะแกเครือคือมีทุนชุมชนที่อยู่ในนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนพัฒนาอาชีพ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สถาบันศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กองทุนเมล็ดพันธุ์ กองทุนขยะเงินออม และมีทุนชุมชนอีกมากมายที่เหมาะกับการนำมาใช้ในการพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน หมู่บ้านสะแกเครือมีการปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารทั้ง 436 ครัวเรือน ซึ่งมีการขยายผลจาก 10 ชนิดเป็น 30 ชนิด หรือมากกว่า 30 ชนิด เน้นการพออยู่พอกินที่เหลือคือการแจกจ่ายและจำหน่าย โดยเริ่มจากมีการขับเคลื่อนที่ว่างสร้างอาหาร ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กองทุนเมล็ดพันธุ์ เยาวชนต้นกล้าโคกหนองนา และมีการขยายผลให้กับ 30 ครัวเรือนและประชาชนในพื้นที่ที่ให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้การลงมือปฏิบัติคิดเป็นร้อยละ 100 ของพื้นที่ หมู่บ้านสะแกเครือมีการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ โดยมีการบูรณาการกับ 7 ภาคีเครือข่าย มีการเลี้ยงสัตว์คิดเป็นร้อยละ 100 มีการส่งเสริมการแปรรูปครบทั้ง 436 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 100 มีการแปรรูปผลิตผลให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ มีการแปรรูปเพื่อการถนอมอาหาร และมีการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ บ้านสะแกเครือมีการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขยะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะ มีการทำขยะเปียกลดโลกร้อน มีการจัดทำธนาคารขยะโดยเริ่มจากมีการทำขยะออมบุญให้ทุกคนนำขยะมาในวันประชุมประจำเดือน และทำการคัดแยกขยะพร้อมให้กับผู้ประกอบการกลางมาซื้อและนำทุนที่ได้สมทบเข้ากองทุนบ้านสะแกเครือ เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน และในอนาคตจะมีการดำเนินการสร้างขยะออมเงิน และนำเงินไปฝากในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทำให้บ้านเรือนสะอาดเป็นระเบียบไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าที่สุด มีการรักษาสมดุลธรรมชาติ เมื่อใช้ไปก็ต้องปลูกขึ้นมาทดแทน มีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมผ่านการปฏิบัติศาสนกิจ
มันก็ขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีโอกาสจะได้ลดหนี้
จะมีบางคนมีถึงเกือบ10 สัญญา
จนทุกวันนี้ปลดหนี้ได้แล้ว